สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ภัยธรรมชาติกันอีกครั้งนะครับ นี่ครับก็ หลังจากฝนตกสักครู่นะครับ วันนี้วันที่ 1นะครับวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็3 วันติดๆนะครับ ตั้งแต่ วันที่ 30 พฤษภาคม 31 พฤษภาคมมา 1 มิถุนายนครับ พายุเข้าติดๆตั้ง 3 วันนะครับ เพื่อนๆที่เคยเห็นคลิปที่ลุงบุญถ่ายทำเกี่ยวกับมะละกอนะครับ โดนลมกล้วยโดนลมวันนี้ครับวันที่ 1โดนหนักกว่าเดิมครับ 3 วันติดๆนี่ครับ ต้นสะเดาครับ ล้มอยู่หน้าบ้าน นิดเดียวเองครับ รถยนต์จอดอยู่ด้วยนะครับ แค่นิดเดียว เขามาติด ต้นมะพร้าวขวางเอาไว้นะครับ ถ้าไม่มีต้นมะพร้าวต้นนี้คงจะ เบี่ยงลงมาโดนบ้านโดนรถอย่างแน่นอนนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็น ของ แม่ยายลุงบุญเองครับ ก็นิดเดียวเองครับ เป็นรถของน้ามาจอดเอาไว้ครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ทิศทางลม ผ่านมาทางนี้พอดีครับ เข้ามาช่องนี้พอดีครับโดนบ้านน้านะครับบ้านน้าก็หลังคาเปิดไปด้วยนะครับ ก็ซ่อมพอจะ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ โน่นครับ เห็นไหมครับหลังคา โดนเต็มๆนะครับหลังคาโดนเต็มๆด้วยนะครับ อันขอของเมื่อวันที่ 31 พฤษภานะครับวันนี้ก็มาซ้ำอีกทางเดิมครับมันมาซ้ำทางเดิมครับ โดน ต้นสะเดาล้มนะครับฟาดไปติดต้นมะพร้าวโชคดี มิเช่นนั้นก็อาจจะมาโดนบ้านแล้วก็รถของน้าที่จอดไว้บ้าน แม่ยายลุงบุญนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆครับ ถ้าไม่ติดต้นมะพร้าวถึงนะครับ ถึงบ้านเลย นี่แหละครับ เป็นสะเดาต้นโตใช่ด้วยนะครับ แรงลมครับ กระโชกหนัก รับไม่ไหวนะครับแรงลมต้านไม่ไหวนะครับ ต้องหักโค่นล้มลงมานะครับ ต้นโตนะครับต้นโต นี่ครับติดต้นมะพร้าวอยู่นะครับติดต้นมะพร้าว ถ้าไม่ติดต้นมะพร้าว คิดว่า คงจะทำลายรถแล้วก็บ้านไปอย่างแน่นอนนะครับ นี่เป็นภัยธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น3 วันติดๆนะครับ3 วันติดๆเลยนะครับ นี่ครับรถก็มาจอดอยู่นะครับ นิดเดียวจริงๆครับโน่นครับนิดเดียวห่างประมาณสัก 5-6 เมตรครับ ของเมื่อวานก็ ทำเอาหลังคาบ้าน ของน้านะครับโน่นครับ เปิดไปเลยนะครับยังซ่อมไม่เสร็จนะครับเปิดไปเลย ยังซ่อมไม่เสร็จ ก็วันนี้ก็เอาอีกแล้วนะครับ ที่ล้ม ไปตีสายไฟตอนนี้ลุงบุญมาถ่ายทำก็ได้ข้อมูลข่าวมานะครับว่า ต้นไม้ล้มฟาดสายไฟ หลายที่นะครับ ไฟก็ดับอยู่นะครับตอนนี้ไฟดับนะครับ ก็ล้มฟาดหลายที่เมื่อวัน ที่30ก็ตีเอา บัวนะครับบ้านลุงบุญเรียกว่าบัวที่เก็บ อัฐินั่นแหละครับที่เก็บอัฐิ แตกไปหลายนะครับในป่าช้า ใกล้ๆวัดบ้านลุงบุญนี่แหละครับ ก็โดนไปเต็มๆครับวันที่2ก็ เป็นวันที่31ก็เอาบ้านครับเล่นบ้านหลังคาเปิดไปหลายหลังวันนี้อีกครั้งครับ เล่นต้นไม้อีกแล้วครับ ล้มระเนระนาดฟาด เสาไฟฟ้าขาดไปหลายต้นนะครับ ที่บ้าน แม่ยายลุงบุญก็เกือบนะครับเกือบจะเสียหายนะครับโชคดีครับติดต้นมะพร้าวนะครับ ครับนี่ครับเป็นภัยธรรมชาติจริงๆครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆครับ ก็ขอกำลังแรงใจก็แล้วกันครับภัยธรรมชาติไม่มีสิ่งใด ที่จะ มาคาดคะเนมา ป้องกันได้นะครับ ได้แค่หลีกเลี่ยงนะครับได้แค่หลีกเลี่ยง ครับก็ช่วยกันเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมภัยธรรมชาตินะครับ ครับก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้กับ เพื่อนๆที่ปลูกไม้ เอาไว้ข้างๆบ้านนะครับ ก็ตัด แต่งกิ่งได้หรือว่าโค่นออกได้ก็จะเป็นการดีนะครับเพื่อป้องกัน เหตุวาตภัย ต่างๆนะครับเมื่อพายุเข้านะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อุทาหรณ์นะครับโชคดีที่ไม่โดนนะครับแต่ก็ ต้องเสียหายไปบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างเช่น โน่นครับบ้านของน้าครับก็โดนหลังคาเปิดไปนะครับ ก็ยังซ่อมไม่เสร็จ เมื่อสักครู่ก็โดนน้ำเข้าบ้านเนี่ยครับ นี่ครับ บ้านหลังนี้ของ แม่ยายลุงบุญก็โดนนะครับโดนเต็มๆด้วยครับ ใจว่าจะไม่โดนครับ นี่ครับของเมื่อวานนะครับ โน่นครับหลังคาเปิดไปหมดนะครับ หลังคาเปิดหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เปิดไปนะครับนี่ครับ หลังคาเปิดไปเลยครับ ด้านหลังเปิดหมดครับ ก็เป็นไฟธรรมชาตินะเป็นไฟธรรมชาติกระเบื้อง เปิดไปนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นเวลาประมาณสักเกือบ6 โมงแล้วครับมันมาถ่ายทำเพราะว่าฝนเขาจะ พายุจะเข้ามาช่วง4 โมง 5 โมงนะครับ ตอนนี้ก็6 โมง6 โมงกว่าๆนะครับ ก็ภาพอาจจะมืดไปบ้างนะครับโน่นครับหลังคา ไปหมดนะครับ เห็นไหมครับ หลังคา เป็นภัยธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่มีต้นไม้อยู่ใกล้บ้านนะครับ เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ โชคดีที่ ลมมาติดต้นพร้าวนะครับ หากมีเพื่อนๆก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะครับ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆได้ตัดต้นไม้ที่อยู่ริมบ้านออกนะครับ พายุเข้าเมื่อไหร่เราไม่อาจรู้ได้ครับ ครับก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะครับ กับFC ที่ได้รับผลกระทบ ไฟฟ้าดับบ้านหลังคาปลิวหาย ไม้ตีบ้านนะครับ ก็ของเสียหายนะครับ ก็ลุงบุญก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องลุงบุญด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆ ที่มีต้นไม้อยู่ใกล้บ้านนะครับ จะได้ มาวิธีป้องกันนะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับเพื่อนๆ FC ที่ ได้รับผลกระทบและ FC ที่เข้ามาชมช่องลุงบุญนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ